คลิปนี้ถูกปล่อยออกมาก่อนที่หนังเรื่อง a dog's Purpose จะเข้าฉายไม่นานนะครับ กับภาพเบื้องหลังฉากที่น่าจะดูแล้วชวนให้เราเข้าใจว่า
Oh, here he goes.
เขากำลังจะพยายามให้นักแสดงหมาในเรื่องลงน้ำให้ได้ครับ มันเป็นเรื่องขึ้นมาทันทีนะครับ กลุ่มคนรักสัตว์ที่นำโดยหัวหอกทะลวงฟันอย่าง peta ออกมาเต้นทันทีว่าหนังเรื่องนี้มีการทรมานสัตว์ในการถ่ายทำแล้วก็แบบที่พวกเขาถือป้ายนั่นแหละครับ กับการรณรงค์ไม่สนับสนุนให้ดูหนังเรื่องนี้
Is there a point to any of this?
แล้วก็ต้องบอกว่าคลิปที่ออกมามันจริง
So much better. And this was me, and then this was me.
หรือมั่วไม่รู้ล่ะ ครับแต่ที่แน่ๆ มันส่งผล
Then I came back as this little guy.
รุนแรงกับ a dog's Purpose แน่นอน
A lot of lives for one.
ทั้งความรู้สึกของคนดู
What does he want from me?
ลองคิดดูสิครับว่าระหว่างที่เรากำลังซาบซึ้งกับเรื่องราวแล้วก็ภาพที่เกิดขึ้นในจอ โอ้โหตายครับ หรือว่าในขณะที่เรากำลังอินกับเนื้อเรื่องอยู่
Again.
Oh, no.
หมดแน่นอนครับ แบบนี้หมดแน่นอน ยิ่งกว่านั้นนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เล่นเอา a dog's Purpose จำเป็นจะต้องยกเลิกงานเปิดตัวที่อเมริกาไปเลยครับ ซึ่งความจริงแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่หนังฮอลลีวูดมีปัญหากับการเอาสัตว์มาเข้าฉากในหนัง แล้วกลายเป็นโดนข้อหาทรมานสัตว์ วันนี้เราจะไปย้อนเรื่องราวอดีตช้ำๆของคนรักสัตว์เหล่านั้นกันครับ The Chariot Race หรือว่าฉากม้าศึก คือฉากสำคัญของหนังอมตะเรื่องนี้ครับ เบนเฮอร์ โดยเฉพาะเวอร์ชั่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เห็นอยู่นี้ คงเป็นเพราะความยากเย็นแสนเข็ญในการถ่ายทำนั่นแหละครับ กับการเอาม้าจำนวนมหาศาลมาเข้าฉาก หนังประสบความสำเร็จด้านรายได้นะครับ รวมทั้งด้านรางวัลด้วย พวกเขาคว้ารางวัลออสการ์มาถึง สิบเอ็ด ตัวครับ แต่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้น ด้วยความอันตรายจากการถ่ายทำฉากแข่งขันในเรื่องที่ถ่ายกันแบบเล่นจริงแข่งจริง ทำให้ในฉากที่เราเห็นอยู่นี้ ซึ่งมีม้าอยู่ประมาณ สามสิบสอง ตัว แต่ความเป็นจริงในการถ่ายทำมีการใช้งานไปมากกว่า หนึ่งร้อย ตัวครับ เพราะว่าปัญหาจากอันตรายในการถ่ายทำมีทั้งม้าซึ่งบาดเจ็บและเสียชีวิตไประหว่างการถ่ายทำ ซึ่งก็คล้ายๆกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ ลัก ซีรีส์ทางโทรทัศน์ของ เอช บี โอ นะครับ ที่แสดงนำโดยดัสติน ฮอฟแมน ออกอากาศในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบสอง ครับ และก็เพราะว่าซีรีส์เรื่องลักเรื่องนี้เล่าเรื่องของวงการม้าแข่งตลอดทั้งเรื่อง นั่นแหละครับ มันจึงเต็มไปด้วยฉากสนามแข่งม้า แล้วก็มีข่าวแว่วๆออกมานะครับว่าขณะถ่ายทำมีม้าจำนวนไม่น้อยได้รับบาดเจ็บครับขณะที่ว่าองค์กรพิทักษ์สัตว์อย่าง peta ต้องออกมามีปัญหากับซีรีส์ ทางผู้ผลิตรวมทั้งเครือข่ายอย่าง เอช บี โอ ก็เถียงนะครับว่าระหว่างการถ่ายทำมีการดูแลเป็นอย่างดีไม่มีใครรู้ความจริงหรอกครับว่าเป็นอย่างไรแต่ท้ายที่สุดแล้ว ซีรีส์เรื่องนี้ลักก็ทนแรงเสียดทานไม่ไหวครับซึ่งเป็นผลให้ซีรีส์ปีที่สองต้องยกเลิกไป เรื่องราวอุบัติเหตุระหว่างการถ่ายทำที่เกิดขึ้นกับสัตว์ที่นำมาเข้าฉากจนกลายเป็นประเด็นกลายเป็นปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับเราไปต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Life of Pi หนังที่เรารู้กันอยู่ครับว่าเกือบทั้งเรื่องเสือ รวมทั้งสัตว์ต่างๆในเรื่องมันถูกเขียนขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกครับแต่ความเป็นจริงแล้ว ใน Life of Pi มีการนำเสือจริงๆมาเข้าฉากเหมือนกันครับและนักแสดงเสือในเรื่องชื่อของมันก็คือ King King คือเสือเบงกอลที่ถูกฝึกมากับนักฝึกสัตว์ชื่อดังในฮอลลีวูดนะครับอย่างสเลดเรโนลส์แต่ถึงแม้ว่าจะมีมืออาชีพควบคุมก็ยังไม่วายครับเพราะระหว่างการถ่ายทำดันมีอีเมลฉบับหนึ่งระบุออกมาครับในเนื้อหาของอีเมลระบุว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพวกเราเกือบจะทำเจ้าคิงตายในแท้งน้ำที่ถ่ายทำคราวนี้แทบแย่แน่มันพยายามจะว่ายน้ำไปเกาะด้านข้างของแท้งเกือบจะจมน้ำตายซะแล้ว นี่แหละครับชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับเสือในเรื่อง Life of Pi อีกหนึ่งเรื่องที่มีปัญหาครับ The Hobbit An Unexpected Journey งานแฟนตาซีที่ผู้กำกับปีเตอร์แจ็กสันหยิบเอางานเขียนของ เจ อาร์ อาร์ โทเคียนมาทำนั่นแหละครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นในตัวหนังครับ เรื่องราวประถมบทของ Middle Earth ครั้งนี้มีการนำสัตว์มาเข้าฉากไม่น้อยครับมีทั้งม้าทั้งแพะทั้งไก่ฉะนั้นหนังเรื่องนี้มีปัญหากับ peta แน่นอน ขนาดว่าทาง peta มีการทำข้อมูลออกมาโจมตีอย่างเป็นทางการว่าใน The Hobbit ภาคแรกนั้นมีแพะที่ตายเพราะติดเชื้อจากหนอน มีม้าตายรวมทั้งบาดเจ็บผิวหนังฉีกขาดจากอุบัติเหตุ มีม้าที่คอหักระหว่างการถ่ายทำ มีอุบัติเหตุที่ทำให้มีไก่ตายพร้อมกันถึงสิบสองตัว และเจอม้าอีกตัวคอหักตายอยู่ในแม่น้ำ ทั้งหมดนี้เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากจากการดูแลสัตว์ที่นำมาถ่ายทำครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นงานของฝั่ง Walt Disney นะครับ Pirates of the Caribbean The Curse of the Black Pearl หนังภาคแรกในชุด Pirates of the Caribbean ครับ
He talked about the Black Pearl.
เหตุอันตรายที่เกิดขึ้นกับสัตว์เป็นเพราะเหตุนี้ครับ หนึ่งในฉากใหญ่ของเรื่องกับการต่อสู้ของเรือรบ ต้องบอกว่าเขาลงทุนถ่ายทำในมหาสมุทรจริงๆนะครับสิ่งที่ผู้กำกับทำในวันนั้นประสบความสำเร็จครับทั้งงานด้านภาพก็อลังการอย่างที่มันควรจะเป็น แต่ผลลัพธ์ของมันก็คือ สี่วันให้หลังจากการถ่ายทำนะครับมีสัตว์น้ำจำนวนมากลอยขึ้นมาเสียชีวิตติดอยู่บนหาดทรายบริเวณที่ใกล้เคียงกับสถานที่ถ่ายทำครับนั่นก็เป็นเพราะการใช้ระเบิดในการถ่ายทำมันรุนแรงจนเกินไปครับและรุนแรงจนส่งผลกระทบให้สัตว์น้ำเล็กๆน้อยๆบริเวณนั้นเสียชีวิตไปจำนวนไม่น้อย นอกจากงาน production เหล่านี้นะครับที่ส่งผลต่อชีวิตและความบาดเจ็บของสัตว์ต่างๆนอกจากนั้นแล้วยังมีงานหนังอีกไม่น้อยครับที่เกิดเหตุการณ์ใกล้เคียงกัน ทั้งในภาพยนตร์เรื่อง Ed Below ของ Walt Disney
The dogs.
ที่โดนข้อกล่าวหาว่าใช้ความรุนแรงในการฝึกหมาในเรื่องครับโดยเฉพาะเมื่อนักแสดงหมาสองตัวในเรื่องมีการกัดกันในกองถ่าย มีบันทึกเอาไว้ว่ามีการตีอย่างรุนแรงเพื่อแยกหมาทั้งสองตัวออกจากกันครับ หรือว่าในงานโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนี้ครับ The Failure to Launch
Everybody loves chocolate.
ในฉากตลกฉากนี้ครับที่มุกตลกของฉากก็คือกระรอกกัดมือ เป็นเสียงฮาที่แลกมาด้วยชีวิตของกระรอกที่ตายเพราะความรุนแรงของนักแสดงในการถ่ายทำครับ
What is he doing?
หรือว่าหนังตลกอย่าง Zookeeper งานของเควินเจมส์
Move you out of the sun.
Is getting a second chance.
ชื่อก็บอกแล้วครับว่าหนังเรื่องนี้จำเป็นจะต้องใช้จำนวนสัตว์มากขนาดไหนและความผิดพลาดก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับแต่สำหรับหนังตลกเรื่องนี้คงไม่มีใครคิดว่าจะผิดพลาดรุนแรงขนาดนั้น เริ่มตั้งแต่ตัวละครช้างที่ปรากฏตัวในเรื่องก็ถูกข้อกล่าวหาว่าเป็นช้างที่มาจากบริษัท Have Truck Will Travel บริษัทนำเที่ยวด้วยช้างที่โดนข้อกล่าวหารุนแรงกับภาพของการฝึกช้างอย่างโหดร้าย แน่นอนครับมันส่งผลต่อภาพลักษณ์ของหนังที่ใช้บริการช้างจากบริษัทนี้รวมทั้งหนักไปกว่านั้นครับในระหว่างการถ่ายทำ ยีราฟที่อยู่ในกองถ่ายจู่ๆก็ล้มลงและเสียชีวิตระหว่างการถ่ายทำ สาเหตุยังไม่มีการระบุอย่างชัดเจนครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านั้นมันส่งผลกระทบสะท้อนกลับมาที่หนังเรื่อง Zookeeper แน่นอน
Was trouble.
อีกเรื่องหนึ่งที่สะเทือนใจไม่น้อยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Adventure of Milo and Otis
You're a strange-looking cat.
จริงๆหนังเรื่องนี้เป็นหนังญี่ปุ่นนะครับและก็ขายดิบขายดีจนฝรั่งเขาซื้อไปพากย์แล้วมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษออกมาครับ
Nevertheless,
ก็อย่างที่เห็นครับหนังขายธรรมชาติและความน่ารักของลูกแมวที่ชื่อไมโลกับลูกหมาปักที่ชื่อว่าโอติส ถูกครับหนังเรื่องนี้ขายดิบขายดีเพราะว่าความน่ารักของสัตว์แต่สุดท้ายก็มีเรื่องราวเบื้องหลังรวมทั้งข้อสังเกตของคนที่เขาดูหนังเรื่องนี้ออกมาครับรวมทั้งข้อสังเกตของคนที่เขาดูหนังเรื่องนี้ว่ากว่าจะได้ภาพที่เราเห็นอย่างในหนังมันต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง
Such a great big world that's all set.
ตั้งแต่ฉากนี้ครับฉากที่มีหมีโผล่ออกมา กับการบุกเข้าไปต่อสู้กับหมีของโอติส หมาตัวน้อย แล้วเสียงวิจารณ์ก็ออกมาหนาหูว่าฉากนี้ไม่มีทางถ่ายทำโดยลูกหมาจะไม่ได้รับการทรมานเลย หรือในฉากที่ลูกแมวไมโลจะต้องตกลงมาจากที่สูงแบบนี้ หลายคนลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันคือการทรมานสัตว์ชัดๆ และหนึ่งในข้อมูลที่ผมว่าน่าจะสะเทือนใจคนรักสัตว์ที่สุดก็คือ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หรือว่าประมาณ สี่ถึงห้า ปีหลังจาก The Adventure of Milo and Otis เข้าฉาย สื่อมวลชนจากประเทศออสเตรเลียออกมาแฉว่า พวกเขาได้ข้อมูลมาว่าในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Adventure of Milo and Otis เพื่อให้ได้ฉากต่างๆตามที่ผู้ผลิตต้องการ มีผลให้ลูกแมวที่ต้องมาแสดงเป็นโอติสได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไประหว่างการถ่ายทำทำให้หนังเรื่องนี้กว่าจะถ่ายทำเสร็จจำเป็นจะต้องใช้ลูกแมวมากมายถึง ยี่สิบ ตัว ไม่มีใครตอบได้ครับว่าแมว ยี่สิบ ตัวนั้นบาดเจ็บพิการหรือว่าเสียชีวิตไปอย่างใด ต้องบอกว่านี่คือส่วนหนึ่งนะครับของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังในกองถ่ายกับเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเพื่อป้องกันเหตุเหล่านี้ทาง American Humane Association ก็มีความพยายามจะส่งคนไปสังเกตการณ์ในการถ่ายทำนะครับ เพื่อยืนยันกับผู้ชมว่าหนังเรื่องนั้นๆไม่มีการทำงานที่เป็นการอันตรายต่อสัตว์ด้วยการใส่เครื่องหมายลักษณะนี้ลงไปในท้ายเครดิตหนัง สุดท้ายแล้วเรื่องราวเหล่านี้มันก็มีหลากหลายมุมมองครับ บางคนก็มองว่าสัตว์เหล่านั้นน่าสงสาร ในขณะที่บางฝ่ายก็รู้สึกรำคาญกับพวกที่มาต่อต้าน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือความเห็นความรู้สึกของพวกเราในฝั่งคนฝั่งมนุษย์ครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วสัตว์มันจะชอบไหมที่ได้เล่นหนัง มันจะพอใจหรือไม่ที่มีคนมาประท้วงทวงสิทธิ์ให้พวกมัน หรือมันกำลังรู้สึกเกลียดงานที่ตัวเองไม่ได้เลือกเหล่านี้ คำถามเหล่านี้ก็คงจะเป็นคำถามซึ่งเราเองไม่มีทางจะได้รู้คำตอบที่แท้จริงแน่นอนครับ